สวัสดีครับอุ้ยซาวแมนครับ ท่านที่เคยเรียน mix เสียงในคลาสนะครับ คุมจังหวะ เสริมจังหวะ บ่งบอกเอกลักษณ์เพลง ร้องนำเติม fill มี 5 กลุ่ม ทีนี้วิธีจัดกลุ่มไม่จำเป็นต้องจัด 5 จัดสัก3กลุ่มนี้ง่าย มันก็เหลือแค่คุมจังหวะ เสริมจังหวะ แล้วก็ร้องนำผมก็แบ่งนี่ DCA ง่ายๆ จัดกลุ่มนะครับ VCA VCA 1 ก็จะเป็นพวกคุมจังหวะอย่างเช่นกลองรำมะนาอันนี้วงโปงลางนะครับกลอกองหางเบสเห็นไหมครับเบสก็เป็น2ลายเบส DI กับเบสจ่อไมค์นะครับใช้2ลาย แล้วก็พวกเสริมจังหวะนะครับเสริมจังหวะบ่งบอกเอกลักษณ์เพลงก็จัดเป็นรวบเป็นกลุ่มเดียวเลยนะครับมีโปงลาง มีพิณนะครับโหวดแคนซอคีย์บอร์ด แล้วก็พวกไม่ได้เล่นต่อเนื่องเสริมจังหวะ คือพวกเล่นต่อเนื่องเป็นพันสั้นๆก็เรียกว่าคุมจังหวะ อันนี้ไม่ได้เล่นต่อเนื่องเล่นเป็นยาวๆมาบ้างไม่มาบ้าง หรือยาวๆต่อเนื่องเป็นองค์ประกอบจังหวะนะครับ หรือสั้นๆมาบ้างเป็นองค์ประกอบจังหวะนะครับกลองทัดฆ้องแล้วก็แฉเนาะมีเสริมจังหวะ ทีนี้เหมือนกัน ผมก็ส่งไปที่ subgroup ส่งไปที่ subgroup คุมจังหวะ แล้วก็อีก subgroup หนึ่งเสริมจังหวะ อีก subgroup หนึ่งก็ร้องนำเหมือนกัน VCA อีก VCA หนึ่งก็ VCA ร้องนำ VCA นี่เราเอาไว้balance real time เวลาเราโชว์คุมจังหวะขึ้นไหมเสริมจังหวะขึ้นไหมโซโล่ยังไงร้องนำครับส่วน subgroup เนี่ยเราเอาไว้ mastering พอ mix balance เสร็จสรรพที่ channel นะครับที่ channel ไม่ได้โยนออก PA นะเดี๋ยวกดให้ดูนี่ที่ channel ไม่ได้โยนออก PA สักอัน ปกติแล้วที่ channel มันจะโยนมานี่ไม่ได้โยน ต้องโยนมานี่ก่อนโยนมานี่ subgroup เนี่ย bass drum พวก rhythm แล้วก็ rhythm ธรรมดาทั่วไปร้องหรือร้องก็จะมีการทำ EQ เพิ่มเติมของร้องที่ subgroup ของร้องคอมเพรสเซอร์อะไรก็ว่าไปที่ rhythm เห็นไหมพวก bass drum พวกคุมจังหวะทำ EQ เพิ่มทำ compress ตัดไอ้ transient มันออกหน่อย คุม transient หน่อยช่วงเวลา S attack ใช่ไหม A D S R attack decay sustain release เคยเรียนใช่ไหมอันนี้ไว้ mastering นะมันเวลาเรา mix เสร็จสรรพนี่มันไม่ได้ออก PA นี่มันจะถูกจัดกลุ่มมานี่ แล้วก็ insert พวกนี้ทั้งหมดนะครับถ้าเรามี outboard gear ก็ insert ตรงนี้ VCA DCA เนี่ยมันมาไหน channel เนี่ยครับมันจะวนมานี่ VCA แล้วก็วนกลับถ้าเป็น VCA หรือ DCA นะครับอันนี้เป็น VCA Voltage Control Amplifier นะครับทำไมต้องทำ subgroup เอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่า comb filter ครับ comb filter เกิดขึ้นได้จาก 3 ส่วน ส่วนที่ 1 คือส่วน input ภาค input ก็คือไมโครโฟนมันอยู่หลายตำแหน่งใกล้ๆกัน มันรับความถี่ซ้อนๆกัน แต่คนละเวลากันเกิด comb filter ถ้าไม่รู้ว่า comb filter เป็นอะไรไปอ่านหนังสือก่อน ทีนี้อันที่ 2 ก็คือเกิดจากตัว processing เอง อันที่ 3 เกิดจากขาออก ขาออกก็คือตัวลำโพงนี่มันจะผสมกับพวก direct sound ผสมกับพวก reflection เกิด comb filter มาถึงเราไม่พร้อมกัน เสียงจริงจากลำโพงมาถึงเราเวลาหนึ่งเสียง reflection มาถึงเราอีกเวลาหนึ่งเกิดการหักล้างเป็นช่วงๆลักษณะเป็นรูป comb filter เพราะนั้นเวลาเราทำโทนเนี่ยครับทำโทนที่ channel ใดก็ตามนี่เวลา mix ปรับอะไรเนี่ยเวลาถ้า channel เดียวมันจะไม่เท่าไหร่ ถ้าหลาย channel Sound มันจะเริ่มจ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 มลงเพราะคอมฟิลเตอร์เพราะนั้นเราก็ใช้ subgroup นี่แหละ ยกมันขึ้น ยกมันขึ้น ไอ้ทำ shape ใหม่ สร้าง shape ใหม่เพื่อที่จะ mastering ดึง harmonic ด้วยคอมเพรสเซอร์อะไรก็ว่าไปถ้ามี outboard gear เติม character ด้วย preamp อะไรก็ว่าไปนะครับ mix เสียงนี่เป็นงานง่ายที่สุดในบรรดางานเครื่องเสียงแล้ว